พร้อมนะ ครับ สำหรับ ในเขตพื้นที่ของอำเภอบางละมุงนะครับที่มีผู้ติดเชื้อ โควิด สิบเก้า นะครับณวันนี้นะครับยอดณวันนี้ที่ให้สัมภาษณ์นะครับทั้งหมดสิบแปดคนนะครับ ก็จะเป็นคนไทยนะครับ แปดคน เป็นต่างชาติสิบคนนะครับ แล้วก็เป็นชายเก้าคน เป็นหญิงเก้าคนนะครับ กระจายอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงจะประกอบด้วยในเขตเมืองพัทยานะครับสิบสี่คนนะครับ ในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือสองคนนะครับ ในเขตตำบลตะเคียนเตี้ยหนึ่งคนในเขตตำบลห้วยใหญ่ หนึ่งคนทั้งหมดสิบแปดคนนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับสำหรับผู้ป่วยต่างๆนะครับก็ รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะครับ สำหรับ ผู้เสี่ยงที่มีความใกล้ชิดกับผู้ป่วยต่างๆนะครับต่างเคสแรกๆที่เราตามมาไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับพรุ่งนี้นะครับ จะครบกำหนดสิบสี่วันนะครับ ผู้ที่มีความเสี่ยงใกล้ชิดต่างๆตอนนี้นะครับยังไม่มีการป่วยนะครับ เราก็จะตามทุกเคสที่ลงพื้นที่ต่างๆที่มีความใกล้ชิดเสี่ยงว่าไปสถานที่ต่างๆณวันนี้นะครับ ยังไม่มี ผู้ที่ใกล้ชิดต่างๆในเขตของเราที่เป็นคนไทยนะครับในเขตเมืองหนองปรือต่างๆเนี่ย ยังยังไม่ป่วยนะครับก็ก็เรียนให้ทราบนะครับ ก็จะมี ในเคสของรัสเซียนะครับของต่างชาติที่มาเป็นกลุ่มหนึ่งอันนั้นนะ เชื่อมโยงติดต่อกันอันนั้นติดต่อกันนะครับแต่ในของคนไทยนะครับยังไม่มีการ ติดในเฉพาะกลุ่มเสี่ยงต่างๆในครอบครัวอันนี้ก็เรียนให้ทราบครับ ถามว่า ค่ารวมทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้อง ป้องกันทั้งหมดอ่ะทุกคนก็ต้องระมัดระวังตนเองนะครับเพราะว่าผู้ ผู้ที่ป่วยเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของเมืองพัทยาเนี่ยถือว่าสิบสี่รายแต่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสิบรายส่วนมากเขาก็จะมาพักเป็นจุดๆแล้วก็เดินทางต่อนะครับ แล้วเขาไม่ได้ เดินทางแบบทั่วๆไปนะครับอันนี้ อันนี้เราก็จะควบคุมง่ายนะครับ มาตรการของทางกระทรวงมหาดไทยของรัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็จะมีการไม่ว่าหนึ่งตั้งด่านนะครับที่เราดำเนินการกันอยู่สองลงพื้นที่ของขนส่งสาธารณะต่างๆนะครับสาม ในเขตตำบลหมู่บ้านเราก็จะให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือประธานชุมชนเนี่ยเข้าไปสำรวจอยู่แล้วที่รวบรวมกับที่รวมกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางปลัดอำเภอทางสาธารณสุขเนี่ยที่ลงพื้นที่อยู่แล้วตรงเนี้ยในภาพรวมเนี่ยเราทำทั้งหมดอยู่แล้วนะครับที่กับที่มาจากต่างประเทศที่มาจาก จังหวัดที่มีความเสี่ยงเช่นกรุงเทพ ตรงเนี้ยเราดำเนินการในพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็อยู่ในระยะห่างนะครับที่ที่ทางมาตรการต่างๆของสาธารณสุขที่ออกมา กินของร้อนล้างมือบ่อยๆอะไรเงี้ยก็เป็นมาตรการที่ที่ช่วยได้นะครับแล้วก็ อย่าไปในสถานที่ที่มีคนแออัดนะครับและตอนนี้นโยบายของจังหวัดชลบุรีนะครับหรือของรัฐบาลต่างๆเนี่ยครับก็ให้มีระยะห่างต่างๆแล้วก็ สถานที่เสี่ยงต่างๆเนี่ยก็ดำเนินการให้สั่งปิดหมดแล้วนะครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างของเคสที่เป็นผู้ชายไทย ในพื้นที่ก็คือก็กินในวงเหล้าเหมือนกัน ก็น่าจะไปเที่ยวกรุงเทพเที่ยวอะไรมา ส่วนมากของจังหวัดชลบุรีจะเป็นลักษณะนี้สนามมวยบ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ฝรั่งเนี่ยถ้าที่รู้แล้วก็คือเหมือนไปเที่ยวภูเก็ตมาแล้วก็กลับมาที่เรา
อืม
แล้วก็เที่ยวอยู่ในบริเวณแถวแถวพื้นที่บางพัทยา ครับ